ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมกล้วยไม้เอื้องคำนะครับ ที่ผมได้ปลูกเอาไว้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้สั่งซื้อมา และผมก็ได้ทำคลิปลงให้ทุกท่านชมแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมว่าผมปลูกยังไงไว้บ้างนะครับ กล้วยไม้เอื้องคำกับกล้วยไม้ช้างนะครับ เพราะว่าบางท่านก็เขียนคอมเมนต์มานะครับ ว่าอยากจะชมตอนที่ปลูกเสร็จนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ ว่าผมปลูกยังไงไว้บ้างนะครับ การปลูกกล้วยไม้นะครับ เราต้องสังเกตพื้นที่ที่อยู่ก่อนนะครับ เพราะว่าบางท่านก็อาจจะอยู่พื้นที่ที่ฝนตกบ่อยนะครับ บางท่านก็อาจจะอยู่พื้นที่ที่ฝนตกน้อยนะครับ ก็ใช้วัสดุที่แตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับ บางท่านที่อยู่พื้นที่ที่ฝนตกบ่อยก็ลดการใช้กับมะพร้าวสับนะครับ และอาจจะผสมถ่านมากขึ้นนะครับ บางท่านที่อยู่พื้นที่ที่ไม่ค่อยมีฝนก็อาจจะใช้กับมะพร้าวสับล้วนๆได้นะครับ พื้นที่ที่ผมอยู่นะครับ ฝนตกบ่อยนะครับ แล้วผมก็จะมาบอกว่าผมปลูกยังไงไว้บ้างนะครับ ผมจะใช้กับมะพร้าวสับชิ้นใหญ่ในการปลูกกล้วยไม้นะครับ กับมะพร้าวสับที่ผมใช้นะครับ ผมจะเอาไส้ข้างในออกนะครับ ที่ว่าเป็นนุ่มๆนะครับ เพราะว่าไส้ข้างในเนี่ยมันจะอมน้ำมากนะครับ และยิ่งเราอยู่พื้นที่ที่ฝนตกบ่อยเนี่ยทำให้กล้วยไม้อาจจะเน่าตายได้นะครับ และผมก็ผสมถ่านกับก้อนหินแบบนี้มากขึ้นนะครับ เพื่อที่อากาศจะได้ถ่ายเท และจะได้ไม่อมน้ำเกินไปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมกล้วยไม้เอื้องคำที่ผมปลูกเอาไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่คือกล้วยไม้เอื้องคำที่ผมปลูกเอาไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะยกไปให้ชมนะครับ อ่า นี่ครับ ผมจะไม่ค่อยใช้กับมะพร้าวสับนะครับ จะใช้ถ่านกับอิฐแดงมากขึ้นนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ผมก็จะใช้เครื่องปลูกชิ้นใหญ่นะครับ นี่ครับ เพราะว่าอากาศจะได้เข้าไปได้และอากาศจะได้ถ่ายเทและจะได้ไม่อับชื้นนะครับ การปลูกกล้วยไม้นะครับ เราต้องเลือกกระถางที่มีรูเยอะๆแบบนี้ด้วยนะครับ นั่นคือสำคัญนะครับ ถ้าเป็นกล้วยไม้ดินเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้กระถางที่มีรูแบบนี้นะครับ กล้วยไม้ดินกับกล้วยไม้อิงอาศัยเนี่ยปลูกแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นกระถางดินเผานะครับ กระถางดินเผาที่เราใช้ก็เช่นกันนะครับ ต้องมีรูนะครับ ต้องมีรูแบบนี้นะครับ เพื่อที่อากาศจะได้เข้าไปได้ เพื่อที่อากาศจะได้ถ่ายเทและไม่อับชื้นนะครับ นี่ครับ นี่คือเอื้องคำธรรมดานะครับ ที่ว่ามีสีเหลืองนะครับ อันนี้คือเอื้องคำตาดำนะครับ เอื้องส่วนเอื้องคำตาดำกับเอื้องคำตัวธรรมดานี่แยกออกนะครับ เพราะว่าเอื้องคำตาดำเนี่ยเขาจะลำต้นเขาสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ แล้วก็ลำต้นเขาใหญ่และยาวกว่าเอื้องคำธรรมดานะครับ นี่คือเอื้องคำธรรมดานะครับ มีลำต้นเขามีสีเหลืองจะไม่ปนสีน้ำตาลนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม กาบมะพร้าวสับที่ผมใช้นะครับ ว่าผมใช้ยังไงนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าเราปลูกกล้วยไม้นะครับ ห้ามใช้กับมะพร้าวสับที่มีสีเขียวแบบนี้นะครับ เพราะว่าในกับมะพร้าวสับเนี่ยมันจะมีสารชนิดหนึ่งนะครับ ทำให้กล้วยไม้หยุดการเจริญเติบโตนะครับ เราต้องใช้กับมะพร้าวสับที่แห้งแล้วนะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ แต่ห้ามใช้กับมะพร้าวสับที่มีเชื้อราด้วยนะครับ มันจะใช้ไม่ได้นะครับ นี่ครับกับมะพร้าวสับเนี่ยเราควรใช้กับมะพร้าวสับชิ้นใหญ่นะครับ ท่านใดที่อยู่พื้นที่ที่ฝนตกบ่อยนะครับ และที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เอาไส้ข้างในออกก็คือประมาณนี้นะครับ ไส้ข้างในประมาณนี้นะครับ คือมันจะอมน้ำนะครับ อันนี้คือพูดพูดถึง กรณีคนที่อยู่พื้นที่ที่ฝนตกบ่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้เอาออกแล้วเขาก็จะแข็งๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ใช้เอาไปใช้ได้เลยนะครับ นี่คือกล้วยไม้เขาจะเกาะกับมะพร้าวได้ด้วย แล้วก็ ถ้าเรานำไปปลูกแล้วนะครับ กับมะพร้าวสับพวกนี้ก็จะไม่ชื้นเกินไปนะครับ อากาศก็ถ่ายเทด้วยนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ง่ายที่สุดในการปลูกกล้วยไม้นะครับ ก็คือไปติดต้นไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ นั่นคือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ไม่ต้องหาวัสดุอะไรเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เอากล้วยไม้นะครับ แค่มามัดเอาไว้กับต้นไม้นะครับ แค่นี้เขาก็อยู่ได้นะครับ ง่ายมากวิธีนี้นะครับ นี่คือเอื้องสิงโตนะครับ นี่ก็เป็น เอื้องผึ้งจิ๋วนะครับ ที่ต่อก่อนหน้านี้ที่ผมได้สั่งซื้อกล้วยไม้ช้างแล้วเขาแถมมาให้นะครับนี่ครับ นี่คือเอื้องมัจฉานะครับ ก็เอามาติดต้นไม้แบบนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องใช้วัสดุอะไรเลยนะครับ ในการปลูกลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ แค่เราเอากล้วยไม้มามัดไว้กับต้นไม้นะครับ เดี๋ยวรากไม้เขาก็ออกมาแล้วเขาก็ ไปเกาะต้นไม้ที่เราติดเอาไว้นะครับ นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ คือไม่ต้องกลัวว่าเป็นเชื้อราหรือเขาจะเป็นอะไรนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือไม่ต้องเอาเครื่องปลูกอะไรเลยนะครับ เมื่อรากเขาเกาะต้นไม้แล้วนะครับ เราก็เอาเชือกออกได้นะครับ แค่นี้นะครับเขาก็อยู่ได้แล้วเห็นไหมครับ นี่คือ นี่คือเอื้องผึ้งนะครับ ก็เอามาติดไว้รากเขาก็เกาะต้นไม้แล้วนะครับทีนี้ก็พามาชมกล้วยไม้ช้างนะครับ ปกติแล้วกล้วยไม้ช้างนะครับเขาเป็นรากอากาศนะครับ ก็คือเราจะใช้วัสดุเครื่องปลูกก็ได้ไม่ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าว่าเราใช้กระถางดินเผานะครับ เราก็ใส่กล้วยไม้เข้าไปแล้วเอาไปห้อยไว้เฉยๆก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะใช้ถาดนิดนึงนะครับ เพื่อที่กล้วยไม้จะได้รับความชื้นนิดนึงนะครับ นี่ครับ แต่ที่จริงแล้วจะใช้หรือจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ นี่ตอนนี้ก็มีอยู่หลายกระถางนะครับ กล้วยไม้ช้างนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ซื้อมาหลายหลายสิบโลเลยนะครับ เห็นว่าแทงช่อดอกแล้วนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับอีกไม่นานก็ได้ชมแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่ชอบชมกล้วยไม้ป่าต่างๆ ก็สามารถกดติดตามผมได้นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้กำลังใจผมนะครับ สวัสดีครับ